นายศิโรจน์ กิตติคุณ อัยการจังหวัดประจำสำนักงานอัยการสูงสุด สำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมายและการบังคับคดีจังหวัดสุโขทัย บรรยายให้ความรู้เกี่ยวกับกฎหมายแก่ประชาชนและผู้แทนชุมชน หน่วยงานภาครัฐในพื้นที่ตำบลศรีสำโรง อำเภอศรีสำโรง จังหวัดสุโขทัย ณ ห้องประชุมเทศบาลตำบลศรีสำโรง เมื่อวันที่ สี่ สิงหาคมที่ผ่านมา โดยมีนายวัจพล สอนชัย นายกเทศมนตรีตำบลศรีสำโรง นำคณะผู้บริหารสภาเทศบาล พี่น้องชาวชุมชน ตัวแทนภาคประชาชนและส่วนราชการเข้าร่วมโครงการ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับกฎหมายท้องถิ่นและกฎหมายทั่วไปที่ประชาชนควรรู้ เช่น กฎหมายแพ่งและพาณิชย์ กฎหมายอาญา กฎหมายคุ้มครองผู้บริโภค หรือกฎหมายที่เกี่ยวข้อง เพื่อลดความขัดแย้งของคนในสังคม อันเนื่องมาจากยังมีความเข้าใจในด้านกฎหมายไม่ชัดเจน และเพื่อเสริมสร้างทัศนคติที่ดีของประชาชนและพี่น้องชาวชุมชนในพื้นที่ตำบลศรีสำโรง การสร้างความปรองดองสมานฉันท์ โดยเชิญผู้นำท้องถิ่น ผู้นำท้องที่ สมาชิกสภาเทศบาล และประชาชนชุมชนเทศบาล เข้าร่วมโครงการ ชยาภา ธาดาจิรานนท์ รายงาน